อ่ะครับเพื่อนๆนะหลังจากนี่นะครับ เรา
เก้าอี้พี่
เราคั่วเสร็จเรียบร้อยครับนะขั้นตอนสุดท้ายครับเนี่ย ใบลาครับเราใส่ใบลาเลย นะเนี่ยใส่ใบลาหอมๆครับโอ้หอมฟุ้งเลย นะกิน ชนจมูกเลยครับเพื่อนๆอร่อยอร่อยครับอร่อยแน่นอนเนี่ย หอยเลยครับ เนี่ย เนี่ยน่าทานเลยเพื่อนเรียบร้อยครับ นะดูครับเพื่อนๆวันนี้เรา เดินเข้าป่ากันมาครับนี่ ฮะเราก็มาเจอ ป่าผักกูดอีกแล้วครับนี่ ดูเพื่อนๆโอ้ มียอดใหญ่ๆครับมาดูมาดู ฮะ เนี่ยเราก็มาเดิน เที่ยวกันนั่นแหละครับมา ว่าเรามาเดินลาดตระเวนกันครับเพื่อนๆวันนี้ นะ โอ้เยอะเลยครับนี่ พึ่งงอกครับนี่เราเดินข้างคลองครับมีริมน้ำครับ นี่เพื่อนๆดู มีแต่ยอดใหญ่ๆครับ นะเนี่ย ผักกูดเดี๋ยวเก็บกันเลยครับนี่ ฮะ ผักกูดผักกูดจ้า ผักกูดเยอะเลย เก็บก่อน เดี๋ยวไป ผัด นะเย็นนี้เนาะ ผัดน้ำมันหอยนะ โอ้เออ เพื่อนๆดูเก็บแป๊บเดียวครับ ได้เยอะแล้ว เก็บเลยเราเข้าป่าเราก็ไม่พลาดแล้วครับนะ ก็มาทำเป็นอาหารของเราครับ ในป่า เพื่ออะไรครับ ดำรงชีพเรา อยู่ในป่า มีประโยชน์ครับนะ หายากครับเนี่ย ขนาดแถวบ้านผมยังไม่ค่อยมีแล้วครับตอนนี้ นะ หายากครับ แต่ พื้นที่ภาคใต้นี่ครับยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ยังชุ่มชื้นเลย นะ โอ้เพื่อนๆนี่นี่ มีแต่ยอดเลยครับเต็มเลย โน่ เพื่อนๆเราก็มาหลายคนครับวันนี้นะเดี๋ยวช่วยกันเก็บครับเนาะ เดี๋ยวเก็บผักกันครับ สวัสดีครับผมพันธุ์บ้านๆครับอ่ะวันนี้เราก็กลับจากป่ามาแล้วครับ เราก็ไปเดินป่ามานั่นนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เต็มเลยครับที่เราเก็บผักกูดกันวันนี้นะเนี่ย เห็นไหมสวยๆเลยครับมียอดสวยๆหากินยากครับเป็น พืชที่หากินยากครับส่วนมากมันไม่ค่อยมีแล้วครับทุกวันนี้อ่ะขนาดแถวบ้านผมเองยังไม่ค่อยมีครับต้องเดินไปไกลครับระยะเดินก็ประมาณ โอ้เป็นสิบกิโลนะครับกว่าจะได้นะผักกูดเนี่ย หายากครับ แต่ว่านะแถว พื้นที่สามจังหวัดนะครับยังอุดมสมบูรณ์ครับพืชผักนะ พืชผักก็ยังมีเยอะอยู่ครับนะก็หากินได้ นะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวก็จะทำเมนู นะผัดผักกูดนั่นแหละครับอ่ะให้เพื่อนๆเรากินครับเพราะเราไปเก็บมาจากป่าครับเพิ่งเก็บมาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย เพิ่งมาถึงครับใหม่ๆสดๆเลยวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ นะเพื่อนๆ เนี่ยตะกร้าเราก็เด็ดเลยครับนะ เราก็จะเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆนั่นนะครับนะ เราก็จะเด็ดให้หมดเลย ก็ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์ครับพื้นที่สามจังหวัดนี่ ยังหากินได้อยู่ครับ ก็เราก็มาทำเป็น มาลวกหรือว่ามาผัดก็ได้ครับนะเราก็ จะผัด แบบผัดน้ำมันหอยนั่นนะครับนะตำพริกตำกระเทียม แล้วก็มาผัดครับ อันนี้เราก็จะเด็ด เด็ดเอาแต่ส่วนที่อ่อนๆมันนะครับส่วนต้นแก่เราก็ไม่เอานะเราจะเด็ดแต่ส่วนอ่อนๆนะครับ เพราะว่า เราไปเก็บมาจากป่านั่นนะครับก็เราไปเดิน ลาดตระเวนกันนะครับเนี่ยใส่ตะกร้า เราไปเดินลาดตระเวนกันมาวันนี้ นะนี่ดูเพื่อนๆมีแต่ยอดสวยๆครับนี่ เห็นไหม นี่ยอดสวยๆอวบเลยครับโตๆยอดใหญ่ๆโอ้โหไปเก็บมา เพิ่งเก็บสดๆเลยครับวันนี้นะเราก็ไป เดินเที่ยวป่ากันมานะดู ก็ดูแลตรวจสอบพื้นที่ของเรานั่นนะครับนะเราก็ไป ได้ผักกูดมาครับ เยอะครับมีเยอะ นะ แต่เราเก็บแค่พอกินครับนะเราเก็บแค่พอกิน เราไม่ได้เอาไปซื้อไปขายอะไรครับเราเก็บก็มาทำกินกับเพื่อนๆนั่นแหละครับนะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็เด็ดนะวิธีเด็ด เนี่ยดูวิธีเด็ดครับ เราก็เด็ดนี่ ยาวประมาณหนึ่งนิ้วครับเนี่ยความยาวเนี่ยเราก็เอาขนาดนี้ครับเนี่ยเห็นไหม เราเด็ด เด็ดเพื่อให้มันสั้นลงนิดนึงครับนะบางคน ก็เอาไปต้มเจ้าน้ำพริกก็ได้ครับแต่ว่าของเรา เดี๋ยวเราจะผัดนะ ผัดใส่ น้ำมันหอยนั่นแหละครับ นะอย่างที่ที่เคยทำนั่นนะครับ ผัดใส่น้ำน้ำมันหอย บางคนก็ทำลวกแล้วก็ทำน้ำพริก นะ ทำน้ำพริกจิ้ม ก็อร่อยเหมือนกันครับ ส่วนมากคนนิยมนั่นเลยครับ เนี่ยเพราะว่า พื้นที่สามจังหวัดเนี่ย ผักกูดนี่เขาจะเก็บไปช่วง ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรือว่างาน มีงานต่างๆนั่นแหละครับ นะเขาก็จะไปเก็บมาต้ม เพื่อเอาไปให้ แขกให้แขกกินนั่นแหละครับให้คนที่มาร่วมงานกินส่วนมากนะครับผม
ลุงได้อะไรกินวันนี้ลุง
ไปเจองาน ที่เขา
ว้าว แล้วทำไมไม่บอก
ที่เขาทำนั่นนะครับส่วนมากเขาจะมีผักกูดทุกงานนั่นแหละครับนะเพื่อน
นี่กินได้ ตอนเช้านี่ผมไม่เจอ อันนี้แค่ได้ได้มาจากไหนเนี่ย
นี่ นะเรียบร้อยครับ เนี่ยได้เยอะแล้วนะเดี๋ยวผ่านบ้านเดี๋ยวเด็ดต่อครับ
จากไหน จากบอย
เดี๋ยวค่อย
อ๋อ
เอาไปล้างอีกทีหนึ่งครับ นะเพื่อนนี่ ผักสวยๆครับอ่ะ หลังจากที่เรา เด็ดยอดเสร็จครับเราก็เอามาล้างครับนะล้างเพื่อทำความสะอาดก่อนครับ เพราะว่าผักกูดเรา ต้องทำให้สุกนะครับนะ เวลาทำกินเราต้องทำให้สุกเพราะว่าแถวนี้ มันมีพวกทากเยอะครับนะ ทากตามป่าตามนี้เยอะครับมันมีไข่ทากนะเราจะมากินสดๆไม่ได้นะครับในพื้นที่นี้ เพราะมีทากเยอะ แถวบ้านเราไม่ค่อยมีครับแต่ว่าพื้นที่สามจังหวัดนี้ไม่ได้ครับทากเยอะนะเนี่ยเพื่อนๆเราก็ล้างน้ำ สะอาดอ่าเรียบร้อยครับ นี่ ให้เพื่อนๆเรียบร้อยครับวันนี้นะ อร่อยอร่อยครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยวันนี้
พรานสมไทยครับ
ผัดผักกูดครับผม
ฮะ
ใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยนะครับ
นะ เราก็จุดแก๊สครับแล้วก็ใส่น้ำมัน นะ
น้ำมัน
วันนี้ได้กิน
ไหลเบา
วันนี้เราก็จะกินฝีมือ พรานสมไทยครับผม
น้ำมันก่อน น้ำมันร้อนก่อนนะครับผม น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ใส่กระเทียมนะครับตำ ตำไว้แล้วก็ใส่ลงไปนะครับผม เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ
แล้วก็เนี่ยนะครับใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวเจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนครับ นะเนี่ยผักกูดของเราครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละครับนะเรา
คนละไม้คนละมือครับผม
เออเราอยู่ด้วยกันครับนะสามัคคียังไงก็เป็นพลังครับนะไม่ใช่เราก็ทำงานสามัคคีครับทำกับข้าวก็ต้องสามัคคีด้วยครับ
ครับช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือ
นะ อ่า คนละไม้คนละมือครับช่วยกันเรา อร่อยแน่นอนครับวันนี้ นะพอเราเจียว
ให้กระเทียมหอมหมดเลยนะครับ
นะ เห็นไหมเพื่อนๆเราเจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนครับ
อ๋อผัดอันนู้นละละ
เจียวกระเทียมหอมเรียบร้อย
ใส่ผักกูดลงไปเนาะ
ครับ
หอมจัง
ใส่ลงไปเลย
อ่าพอเราเจียวกระเทียมแล้วอ่าเราก็ใส่ไปเลยครับผักกูด โอ้เต็มกระทะเลยครับรอบนี้
อันนี้ก็ไม่ต้องกินนะครับพี่น้อง
น่ากินมากเลย
นี่อาจารย์เพชรเพิ่งมาถึงครับไอ้แจ่วหวานเจี๊ยบกับอาจารย์เพชร
อันนี้ก็ไม่ต้องพี่น้อง เอฟ ซี รู้จักไหมครับเขาเรียกอะไรครับ
เพชรได้ผักผักมาฝากด้วย
เอออาจารย์เพชรมาจากบ้านครับวันนี้ได้ผักมาฝาก อ่า ขออภัยด้วยครับวันนี้อาจารย์เพชรไม่ได้ใส่เสื้อมาครับ เพิ่งกลับมาถึงครับ
นี่ครับ พี่น้องรู้จักไหมครั่บ
นี
อันนี้เขาเรียกว่ายอดผักปังครับ
น่ากินมากเลยพี่
อ่า
มันเป็น มันเป็นพันธุ์ของเกษตรครับพี่น้อง
เออเป็นพันธุ์เกษตรครับว่านี่เต็มถุงเลยครับ
ครับผม อืม
อาจารย์เพชรก็ใจดีครับเอามาฝากพวกเราครับนะ
เอามาฟัง
ก็ อยู่ด้วยกัน
พรานบ้านๆครับกับพี่ไทยเด็ก
ที่น้อง
นะ
ฤทธิ์ครับพี่น้อง
สวยๆเลยครับ
กับไอ้แก้ววันเจี๊ยบครับ
นะ เดี๋ยวค่อยทำกินครับ
ครับผม
เดี๋ยวผัดผักกูดก่อนครับวันนี้
เดี๋ยวค่อยฝากทองสักมือเด้อ
ครับผม
ครับครับนะมากินด้วยกันนั่นแหละครับนะเราก็ผัดเผื่อพี่น้องเราหน่อยครับที่ทำงานร่วมกันนั่นแหละครับนะ
มาทานด้วยกันเลย
เดี๋ยวเราค่อยปรุงครับนะเครื่องปรุงเราก็จะใส่ชูรส รสดีน้ำมันหอยเกลือน้ำปลานั่นแหละครับ นะแล้วก็น้ำตาลนิดนึงครับ อ่าเติมเครื่องนะครับ รสดีครับ
ได้
อ่าเนี่ยเราใส่รสดี ต่อมาก็ อ่าชูรสครับชูรส อ่าใส่ชูรสลงไป
ผม อืม
อ่า
นะครับ
อ่าน้ำตาลนิดนึงครับ
ได้ แล้วก็ตามด้วย ซอสหอยเลยครับ
เนี่ย ขายไม่ได้ขึ้นเลยครับ
ซอสหอยนี้เป็น
ซอสหอย
ตัวอร่อยเลยเนาะ
อืม
อืมอยากไปหน่อย ได้ครับ
อ่านี่เราก็ นี่นะครับคนให้
คนให้ทั่วๆนะครับผม
คนให้เข้ากันนั่นแหละครับอ่าทั่วๆ
โอ้น่ากินมากเลย
เดี๋ยวเพื่อนๆ น่าทานครับอ่าเรียบ
เรียบร้อยครับ
เนี่ยน่าทานเลยเพื่อนเรียบร้อยครับอ่าเดี๋ยวให้พันสมไทยชิมเลยครับ
ชิมก่อน
อันนี้
อย่าเอาช้อนมาชิม
ตรงนี้บ่สมบูรณ์
เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับผม
อ่า
ชิมให้ดูทำไง ช้อนเลยครับ อร่อยครับ
อ่า
ยอดเลย
อร่อยแล้วครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวค่อยมากินพร้อมกันครับ โอ้หอมมากเลยครับพานบ้านถ่าย น้ำลายไหลแล้วครับ
น่ากินมากเลยเนาะ
น่ากินมากครับ
ได้แล้วก็ยกลงไปแล้วทีนี้
อ่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็ปิดแก๊สครับแล้วค่อยยกลงเดี๋ยวกินพร้อมกันครับผม ครับผมเพื่อนๆนะวันนี้เราก็จะทำสองเมนูครับเนี่ย กบ กบเราก็ได้มาครับเนี่ยกบแล้วก็ เครื่องแกงผัดเผ็ดครับนะเนี่ยจุดแก๊สเลยครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเจียวกระเทียมก่อนครับเนี่ยเรา ใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมครับวันนี้ นะเราก็จะผัดเผ็ดกบครับผมนะเดี๋ยวรอชิมครับเพื่อนๆ เนี่ยใส่พริกแกงเลย ก็อันนี้ก็เป็นเครื่องแกงผัดเผ็ดนะครับ นะเมนูเด็ดๆเลยครับเราได้ เราเข้าป่าเราก็ นั่นแหละครับได้อาหาร ที่ป่ามานะครับไม่ว่าจะเป็นผักกูด หรือว่ากบนาครับเนี่ยวันนี้ หลังจากที่เราทำเรียบร้อยครับเชฟผมครับน้องชายครับ เนี่ยพานมาดครับพานมาด นะ น้องๆเป็นเชฟครับวันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละครับเรา นะ กบผัดเผ็ด นะแซ่บๆพี่น้องอ่าหลังจากที่เราคั่วพริกแกงเรียบร้อยครับนะเราก็ ใส่กบเลยครับ เนี่ย เราใส่กบแล้วจะคั่ว นะคั่วให้มันหอมๆแบบนะครับ คั่วมันหอมๆ คั่วกับพริกแกงครับให้มันหอมให้มันสุก เดี๋ยวเราค่อยปรุงครับนะเครื่องปรุงของเราก็ใส่นั่นแหละครับ เหมือนที่เคยใส่นั่นแหละครับชูรสนะ น้ำปลาน้ำตาลนิดนึงครับ นะ แล้วก็นั่นแหละครับชูรสน้ำปลาน้ำตาล เนี่ยเพื่อนๆขายไม่ได้เลยครับ ใบลาครับใบลานะเนี่ยเราก็ไปเก็บมาจากต้นสดๆเลยครับนะเดี๋ยวให้น้องชายผมผัดเรียบร้อยครับจะค่อยใส่ครับใบลาครับ นะเพื่อนๆเนี่ยใกล้จะสุกแล้วครับเราก็ใส่ชูรส รสดีน้ำปลาซอสหอยซอสภูเขาทองนั่นแหละครับนะ เนี่ยมีข่าด้วยครับ ใส่ข่ามันจะได้มี กลิ่นหอมครับ รสชาติหอมดีครับนะเติมน้ำนิดนึงครับ เพื่อให้มีน้ำเยอะเพราะเรา ส่วนมากเราอยู่นี่ครับเรากินแต่ข้าวสวยนั่นแหละครับ นะกินข้าวสวย พวกเราก็จะให้มีน้ำนิดนึงครับถึงจะเป็น นะผัดเผ็ดก็ ใส่ให้มีน้ำนิดนึง นะ นะเพื่อนๆ เป็นกระทะเลยครับนะมันหมานครับคนหมาน ไปจังไหนก็หมานครับผม นะเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราค่อยใส่ใบลาครับ อ่าครับเพื่อนๆนะหลังจากนี่นะครับเรา
ก็อีพี่
เราคั่วเสร็จเรียบร้อยครับนะขั้นตอนสุดท้ายครับเนี่ย ใบลาครับเราใส่ใบลาเลย นะเนี่ยใส่ใบลาหอมๆครับโอ้หอมฟุ้งเลย นะกิน ชนจมูกเลยครับเพื่อนๆอร่อยอร่อยครับอร่อยแน่นอนเนี่ย เราใส่ใบลาเราก็คนๆนิดนึงครับ
โอ้โหสอง
มาครับเพื่อนๆทีนี้เราก็มากินกันเลยครับ
สองรูได้ไหม ยาว
เนี่ย
ยาวไม่กรอบ
มีผัดกบผัดผักกูด อ่าวันนี้มียำปลากระป๋องด้วยครับ
กับข้าวอร่อยๆทั้งนั้นเลยครับ
อ่าดูจานเพชรครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พานสมไทยนะกินด้วยกันครับ
ครับกินข้าวด้วยกันครับผม
นะ
ก็ต้องใส่เลยสองกลาง
นะแล้วก็
จานเทศ กินให้ดูครับ
ดูพานบ้านๆครับอ่ะหลายคนครับเนาะ
กับข้าวกับข้าวหลายอย่างเลย
เต็มเลยครับกับข้าวก็หลายอย่างครับ
เอาพี่น้องเอา
มา
มามามาเอาเอาเอานี่
มากินด้วยกันครับผม
ครับผม
นะ
เอา
หลังจากนี้ครับพานบ้าน
โอ้โห
เดี๋ยวก็กินข้าวก่อนครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผม
น่าอร่อยมากเลย สุดยอดมากเลยพี่
ไปครับ